สื่อ CNA นะครับซึ่งเป็นสื่อของสิงคโปร์เนี่ยก็ได้รายงานเขียนเอาไว้แบบนี้ครับว่ากัมพูชากำลังเผชิญแรงกดดันนานาชาติที่เพิ่มขึ้นในการจัดการกับขบวนการอาชญากรรมที่ทำให้เขมรเองมีชื่อเสียงด้านมิจฉาชีพกระฉ่อนโลกการบุกทลายเครือข่ายและจับกุมผู้ต้องหาปรากฏเป็นข่าวอยู่เรื่อยๆเลยแม้หลายอย่างจะเป็นความคืบหน้าใหม่ทั้งล่าช้าและน่ายินดีแต่ว่าภาพที่เห็นทั้งหมดนี้มันก็อาจหลอกตาคุณได้ แรงกดดันต่อกัมพูชามาจากหลายประเทศเช่นจีนสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรและล่าสุดเกาหลีใต้แต่แรงผลักดันภายในกัมพูชาเองกลับมีน้อยกว่ามากเพราะอุตสาหกรรมมิจฉาชีพยังฝังรากลึกเป็นโครงสร้างอยู่ภายในประเทศประเทศอย่างไทยเองก็โดนกดดันแต่ไทยมีทั้งความสมัครใจบางส่วนและข้อผูกมัดให้ต้องดำเนินการขณะเดียวกันกระแสชาตินิยมภายในประเทศก็ยิ่งผลักดันให้ต้องตอบโต้เพราะความสัมพันธ์กับกัมพูชากำลังกลับสู่ภาวะตึงเครียดเปิดหน้าชนกันจากปัญหาเขตแดน แม้จะมีมาตรการคว่ำบาตรและการจับกุมหลายครั้งพร้อมกับการบุกทลายในกัมพูชาแต่อุตสาหกรรมมิจฉาชีพในเขมรยังแทบไม่ได้รับผลกระทบเลยผู้มีอิทธิพลรายใหญ่ยังลอยนวล ลินซี่เคนเนดีผู้อำนวยการวิจัยของ The Eyewitness Project ที่อยู่ประจำกัมพูชาก็ยังบอกแบบนี้ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานเลยว่ามีการปิดศูนย์มิจฉาชีพระดับจริงจังสักทีเลยเธอก็ได้อธิบายต่อแบบนี้ครับว่าก็เหมือนทุกครั้งที่มีการกวาดล้างครั้งใหญ่ก็คือจะเป็นการจับคนระดับล่างๆกลุ่มเล็กๆหรือพวกคนที่ไม่มี backup พวกลิ่วล้อหรือขอให้กลุ่มใหญ่ส่งคนระดับล่างที่เขายอมเสียได้เพื่อจับพอเป็นพิธีให้มันดูว่ามีความคืบหน้าก็เท่านั้นมันไม่มีอะไรจริงจังเลย ส่วนเจสันทาวเวอร์นะครับผู้เชี่ยวชาญอาวุโสจาก GITOC ซึ่งอยู่ในไทยก็เห็นพ้องว่าแรงกดดันนานาชาติสูงขึ้นจริงแต่ในพื้นที่ยังมีศูนย์หลอกลวงเปิดดำเนินการต่อ อาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะกลุ่มจีนมีบทบาทฝังลึกในกัมพูชารายงานจำนวนมากกล่าวถึงการมีส่วนร่วมของรัฐและผู้มีอำนาจทางการเมืองด้วย รายงานของ Humanity Research Consultancy สหราชอาณาจักรเดือนพฤษภาคมระบุว่าการคอร์รัปชันอย่างเป็นระบบการคุ้มกันโดยรัฐและการร่วมกระทำโดยชนชั้นนำของพรรคการเมืองคือปัจจัยหลักที่ทำให้อุตสาหกรรมค้ามนุษย์และหลอกลวงทางไซเบอร์เฟื่องฟูขึ้น ดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันปี 2024 ของ Transparency International ให้คะแนนกัมพูชาอยู่ที่ 21 จาก 100 คะแนนและจัดอันดับอยู่ที่ 158 จาก 180 ประเทศทั่วโลก รายงานการค้ามนุษย์ของสหรัฐ TIP Report ปี 2025 จัดให้กัมพูชาอยู่ระดับ Tier 3 ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดและเรียกร้องให้รัฐบาลเขมรสอบสวนและดำเนินคดีผู้ค้ามนุษย์รวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐด้วย ผู้เชี่ยวชาญด้านกัมพูชาก็บอกว่าชาวกัมพูชาทั่วไปรู้ดีว่ามีอุตสาหกรรมมิจฉาชีพอยู่สูงจริง อาคารและกิจกรรมเศรษฐกิจรอบข้างเช่น คนขับรถ ร้านค้า และบริการส่งอาหารเห็นได้ชัดเลย หลายคนยังพึ่งพารายได้ที่หมุนเวียนอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ และใครก็ตามที่ออกมาเปิดโปงเครือข่าย ก็กลับต้องเสี่ยงต่อความปลอดภัย อย่างเช่นนักข่าวที่รายงานเกี่ยวกับศูนย์มิจฉาชีพก็เคยถูกข่มขู่และถูกจับกุม แน่นอนว่าเสียงวิจารณ์ทำให้รัฐบาลกัมพูชาต้องออกมาตอบโต้และพยายามเบี่ยงประเด็น หลังเกาหลีใต้เตือนประชาชนไม่ให้เดินทางไปบางพื้นที่ในกัมพูชา รัฐมนตรีท่องเที่ยวกัมพูชาฮวดฮัก ออกมายืนยันความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว พร้อมอธิบายว่าเหตุการณ์เกี่ยวกับเครือข่ายหลอกลวงเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะราย และส่วนใหญ่เกิดจากเครือข่ายผิดกฎหมายจากต่างชาติ กัมพูชารับนักท่องเที่ยวต่างชาติ 4.3 ล้านคนในช่วง 9 เดือนแรกของปี 2025 ลดลง 8.8% จากปีก่อน กระทรวงท่องเที่ยวระบุว่าสาเหตุอาจไม่ใช่เรื่องมิจฉาชีพอย่างเดียว แต่อาจรวมถึงเหตุปะทะกับไทยเมื่อเดือนกรกฎาคมด้วย สื่อสิงคโปร์นะครับยังเขียนต่อว่า ความขัดแย้งกับไทย มันเป็นทั้งเครื่องเบี่ยงประเด็นและเป็นช่องให้รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยปลุกกระแสชาตินิยมได้ แต่ก็เสี่ยงต่อภาพลักษณ์ว่ารัฐบาลกัมพูชาอาจไม่สามารถปกป้องดินแดนได้ หากความไม่พอใจต่อศูนย์หลอกลวงของจีน ซึ่งตั้งอยู่ในกัมพูชา รวมกับความตึงเครียดกับไทย มันอาจกดดันรัฐบาลกัมพูชาอย่างหนัก หนึ่งในปัจจัยสำคัญคือขนาดของอุตสาหกรรมมิจฉาชีพ ธนาคารโลกประเมิน GDP ปี 2024 ของกัมพูชาอยู่ที่ 46.35 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่รายงานหลายฉบับ เช่นของสถาบัน US Institute of Peace ปี 2024 ประเมินว่าอุตสาหกรรมหลอกลวงมีมูลค่าหมุนเวียนปีละ 12.5 ถึง 19 พันล้านดอลลาร์ ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าอุตสาหกรรมนี้ฝังลึกในระบบเศรษฐกิจ และมีการสมรู้ร่วมคิดบางส่วนของรัฐในระดับลึก เมื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเมืองสูงเช่นนี้ แม้เจ้าหน้าที่ที่ตั้งใจแก้ปัญหาจริงก็ถูกจำกัด หากรัฐจะจัดการผู้มีอิทธิพลตัวจริงและรื้ออุตสาหกรรมนี้ออกไป ก็เสี่ยงทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาล่มได้ และทางสื่อสิงคโปร์นะครับก็ได้ทิ้งท้ายด้วยครับว่า จนกว่าจะถึงวันนั้น การกวาดล้างและข่าวแบบนี้ก็จะยังมีต่อไป และมิจฉาชีพก็จะยังคงอยู่ไม่มีวันหายไป อันนี้ก็คือสิ่งที่สื่อสิงคโปร์นะครับได้รายงานเอาไว้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เห็นด้วยไหมกับสื่อนี้ที่เขียนออกมา ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02 481 5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%